สาม ข้อผิดพลาดในการรับประทานอาหารของคนเป็นเบาหวาน ข้อผิดพลาดที่หนึ่ง งดแป้งและของหวานโดยเด็ดขาด แม้ว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานควรงดแป้ง แต่หากงดโดยสิ้นเชิงจะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเฉียบพลัน ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาทสติและสมอง ความผิดพลาดที่สอง การงดอาหารเช้า เมื่อคุณงดมื้อเช้า ตับของคุณจะต้องใช้น้ำตาลที่เก็บไว้ที่เรียกว่าไกลโคเจน ไกลโคเจนจะถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสและหลั่งเข้าสู่กระแสเลือด การงดอาหารเช้าทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติโซลมากขึ้น ระดับคอร์ติโซลที่สูงจะนำไปสู่การดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน ข้อผิดพลาดที่สาม การรับประทานอาหารผิดเวลาส่งผลเสียต่อจังหวะการไหลเวียนของร่างกาย โดยเฉพาะกระบวนการหลั่งอินซูลินจะถูกรบกวน เมื่อเวลาผ่านไปจะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินแย่ลง แนวทางการแก้ปัญหาการผสมผสานเหล่านี้ จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกว่ามื้ออาหาร ไม่ต้องพูดถึงร่างกายของคุณจะอยู่ในสภาพหิวโหย และขาดพลังงานอยู่เสมอ แทนที่จะงดมื้ออาหารให้เลือกนมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ตัวอย่างเช่น นมถั่ว Heavy Sure Gold ที่มีส่วนผสมของโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และส่วนผสมของสารออกฤทธิ์อินซูเมต Heavy Sure Gold ด้วยสูตรโภชนาการที่สมดุลจากถั่ว สิบเอ็ด ชนิด เพื่อช่วยให้โอเมก้า สาม หก วิตามิน แร่ธาตุ และพลังงานสำหรับผู้ป่วย นอกจากนี้ นมถั่ว Heavy Sure Gold ยังมีอินซูเมตเชิงปริมาณ แปดพัน มิลลิกรัม ต่อ สี่ร้อย กรัม เพื่อช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ ลดการสะสมไขมัน และปรับปรุงดัชนีไขมันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆถึง แปดสิบ เท่า นม Heavy Sure Gold เหมาะสำหรับทั้งผู้ทานมังสวิรัติ ผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตไขมันในเลือดสูง ด้วยนม Heavy Sure Gold เพียง สอง แก้วต่อวัน หลังจาก สี่ สัปดาห์ ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาการกลางคืน กระหายน้ำ ชาแขนขา ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือดคงอยู่ที่เกณฑ์ หกถึงเจ็ด มิลลิโมลต่อลิตร หมดกังวลเรื่องโรคแทรกซ้อน ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลินอีกต่อไป